เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth ผม ก็ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้นี่เป็นเกมที่เล่นแล้วเครียดมาก <laughs> เออ มันไม่ได้หายเครียดนะ นี่ขนาดโหมด normal ผมนะว่าสัตว์ประหลาดในเกมนี้นี่เก่งมากผมนะ เก่งแบบว่าไม่รู้ว่าสร้างให้ใครเล่นนะผม โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาสร้างความเครียดละกันโดยการปราบสัตว์ประหลาดนี่แหละ เออ คือเราไปให้สัตว์ประหลาดกระทืบพวกผมนะ ส่วนใหญ่เกมนี้จะเป็นประมาณนี้แหละ เปิดฉากมาเนี่ยเราจะเจอกับพวกเฮลิคอปเตอร์นักข่าวนะ ว่างจัดก็เลยมาหาข่าวที่นี่ผม ซึ่งมันอันตรายมาก แล้วเราก็เจอกับเจ้าโกโมล่าผมนะที่น่าจะ
前のペレカモンのような強化体かもしれん。油断するなよ。
อ่ากลายพันธุ์แล้วกลายเป็นร่างอี
どんな能力を持っているかわからん か らな。
เอ็กซ์ Mode ผมนะ นี่เห็นไหม จู่ๆก็มีอุลตร้าแมนที่กำลังจะโดนปราบผมก็คืออุลตร้าแมนคอสมอสผมมาให้โกโมล่ากระทืบ
どうやったらゴモラが上空のヘリを落とせるんだ。
เออ มา คือสัตว์ประหลาดในเกมนี้ผมบอกแล้วครับว่ามันน่ากลัวจริงๆครับดูสิ หางก็ยาวแล้วก็แหลมมากผมนะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะผมเนี่ย โอเคคอสมอสมาแล้วผม ตอนนี้เฮ้ย แกทำอะไร เฮ้ยตีสิว่าอุลตร้าแมนฉัน <laughs> มันไม่ตีอ่ะเออมันโดดแดวๆเฉยเลย โดนฟรีไปหนึ่งท่าผมนะ skill แรก โอ้โหดูมันเหวี่ยงหางผม แต่ผมดูทรงแล้วมันคล้ายๆกับหนูนะตัวเนี้ย มากกว่าครึ่งหลอดผมนะ นี่คือระดับ normal ผม ถ้า hardcore กระโดดทีเดียวคือตายแอฟแอฟนะผมไม่ต้องปากเออ มัน Dark Souls สองผมนะ <laughs> มาดิ ขนาดจะจับก็ไม่ให้จับผมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าอุลตร้าแมนตัวนี้มีจิตคุณธรรมสูงเกินไป ต้องกลายร่างเออ นี่แหละเออคุณธรรมไม่ได้บอกกับเราผม คุณธรรมมันปกป้องใครไม่ได้นี่ ต้องใช้กำลังในการต่อสู้ผมสิมัน นี่แหละสวยเออ เอาละต่อไปก็พวกมนุษย์ผมนะโผล่มา ซึ่งก็ขนรถถังมาเยอะแยะแล้วผมนะ
コスモスはこの状況でゴモラをどうするつもりだ。
โอเคเราต้องต่อสู้ผม โกโมล่าโอเคกระทืบโกโมล่าก่อน ให้มนุษย์มันยิงกระสุนใส่มันน่ะสวย เฮ้ยบล็อกได้เว้ย มาดิวะเออ เตะล่าง เออเอาซี่ จริงๆเขาให้กด X นะแต่ว่าผมขออนุญาตปล่อยให้มันโดนรถก่อน เพราะว่ามนุษย์เองมันก็ใช่ว่าจะยิงแต่สัตว์ประหลาดไงอุลตร้าแมนมันก็ยิงได้เหมือนกันนะ เออ ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือมนุษย์ที่ผมไม่ใช่อุลตร้าแมน สัตว์ประหลาดก็คือผู้ถูกกระทำ เรียกวิญญาณกาโร่เข้าสิงอืม เห็นไหม หนึ่งหนึ่ง เตะก้านคอ เตะล่าง โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยกูเดี้ยงแล้ว เอาละผมว่าผมน่าจะรอดแล้วผมนะ ศพแรกเข้ามาแล้วผม บอกเลยว่าเกมนี้ในเกมกระทืบอุลตร้าแมนนะ <laughs> เออ เออ ไปแล้วหนึ่งผมนะ แข็งแกร่งมากเจ้าโกโมล่า โดดเข้าไป ในเมื่อมันตีไม่ได้ผมนะก็จับทุ่มไปเลยแล้วกัน เฮงชิงเออ บอกก่อนนะผมพื้นฐานแรก เรียนรู้จากประสบการณ์ เออ มาดีวะ เอ้ย มันช่วงมันดีกว่า แล้วก็ไวกว่ามาก สะบัดได้ดีมากผมนะ เอาดิแลกกันเลย สวย คอมโบมาผม เออโดนอยู่นะ โอ้โหรถอย่างน้ำ เราโดนโจมตี เกือบจะตายอ่ะแล้วก็มาฉาก cutscene ตัดนะผมนะทำไมตอนที่มันติด combo แล้วมันไม่ cutscene ให้เราผม
この状況でゴモラをどうするつもりだ。
<laughs> คิดดูเถอะ อืม เออ ดูนะ เนี่ยขนาดเราก้มหลบให้สัตว์ประหลาดนะแต่อุลตร้าแมนโดนยิงเฉยแล้วเราก็จะตายเฉยอ่ะเออ มาดิวะ เออ กูจะตายก็ตายวะ ผมจะลองให้ดูผมนะว่ามันจะได้ผลไหม เนี่ยสัตว์ประหลาดไม่รู้สักแอะ แล้วมึงก็มีจิตใจเมตตาเหลือเกินนะอุลตร้าแมนเอ๋ยมึงรู้เหรอจะตายเนี่ย ไม่รู้เหรอว่าแกจะตายเนี่ยเออ สักหนึ่งดอก สุดพลังไปเลย ไม่งั้นนี่เรานี่แหละที่จะแย่ อือลดอย่างน้ำ <laughs> ลดน้อยมากผมนะเท่ากับท่าเอ็ก โอเครู้สึกว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหคอมโบแล้วผม โอ้โหน่าน่าจะไม่รอดละ โอ้ทำไมเอาตัวไปบังผมนะดูจังหวะซะก่อน โอ้โหเรียบร้อยอุลตร้าแมนซีไอแก คือผมกลัวว่าทุกคนจะไม่ได้เห็นท่าไม้ตายสุดยอดของ เอ เอ็ก โกโมล่าผมนะผมก็เลยจัดให้ดูไปเลยละกัน ดูความโหดร้ายของสัตว์ประหลาดอืม แทงอุลตร้าแมนแบบตรงกระบังลมผมนะนี่ดูสิ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้คือเกมกระทืบอุลตร้าแมนผม เออฉากนี่มันค่อนข้างจะเลทหน่อยๆนะ เออฉากการตายที่อนาถมาก เอาละรอบที่สามผมนะ บอกเลยว่าฉันต้องถอยอันนี้ ถอยสิวะเออ คอมมอสฉัน เวลาเป็นคอมมอสสีนี้แล้วกรุณาเปลี่ยนสีด่วนนะผมนะเพราะว่ามันมีใจเมตตา ดูมันตีแทบไม่เข้าผม ต้องเอามาฮิตไว้ เออเอาสิวะต่อยแข้งต่อยขา อือหือ โชคมาดีแล้วเกินเออมาดิ โชคดีแล้วแก โชคดีแล้วแก นี่เหรอวะเออ ถึงเวลาฉันจะกระทืบแกบ้างแล้วนี่แน่ ชาร์จพลัง พอผมจะชาร์จพลังเสี่ยงตัด cutscene เออ
コスモスはこの状況で
โอ้ยโอ้ยสับประหลาดเกินไปละ
ゴムラをどうするつもりだ。
ก็มาสิครับ จงรับความกระหายเลือดของฉันไปซะ อืม ไอ้พวกนี้ก็ยิงมั่วๆเออกระทืบไปอีก เออมาดิ เอาหรือวะ เอาสิมาบังให้ก็ได้ <laughs> โอเคหนึ่งหลอดนะผม เฮ้ย เจ็บเจ็บมาก เออ บล็อกไว้ เฮ้ยอุลตร้าแมนบล็อกสิวะ ทีงี้เสียงไม่บล็อกให้มันนะ เออ โอ้โห ช่วงมาดีฮะ ยิงมาสู่เขา เออนั่นแหละ ในจังหวะที่ผมกำลังจะชาร์จพลังตอนที่มันโดนยิงเนี่ย รถอย่างน้ำอีกแล้ว โหเล่นแล้วเหงื่อตกวะนะเกมเนี้ยได้เหงื่อผมเกมนี้ได้เหงื่อ อืม เห็นแล้วเครียด เออปลายขาไปก่อนหนึ่งจังหวะ ปลายขาอีกหนึ่งจังหวะ ปลายขาอีกหนึ่งจังหวะ อืมลุกขึ้นอุลตร้าแมนไม่ใช่เวลามันเอออีกละ เฮ้ย ทำอะไรของแก โอ้โหท่าอะไรไม่รู้ผมนะโคตรแรงเลย ล็อกไว้ เออ ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมนะ เออ เป็นท่าที่บล็อกไม่ได้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมกดบล็อกแล้วนะ แล้วก็ทะลุกาดไปอีกอุลตร้าแมนเนี่ยแบบกาดมันเบามากของ เออ มันโหดเกิน ใครเป็นสาวกของอุลตร้าแมนคอสมอสเนี่ย กรุณาลองมาเล่นดูผมนะเออ จะเข้าใจว่าการโดนกระทืบสบาดเป็นยังไง เอาละรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมนะแต่รอบนี้นี่มันต้องมาละ จับคอเออ ชาร์จพลังเหรอแก ฉันอยู่ล่างนี้ก็ได้ครับจับคอเออ เล่นอย่างนี้เลยละกัน จับคอ เออ ไป ดูสิตากระรถอย่างน้ำ จับคอ <laughs> แม่ เทคนิคเทคนิคเออ ใครว่าผมไก่นี่ก็ไม่ได้แปลกผมนะนี่คือจังหวะในการต่อสู้ คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วจังหวะนี้ อ่า cutscene นะผมนี่ นี่ผมพยายาม save เลือดสุดๆแล้วนะ
コスモスはこの状況でゴモラをどうするつもりだ。
รอบนี้เราต้องปราบให้ได้ อย่าไปยอมมันให้มากผม ขออนุญาตใช้ร่างสีฟ้าแหละ ร่างแห่งคุณธรรม จับคอมันเออ คุณธรรมที่แบบว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไอ้ จะโดน จะโดนรอบโจมตีเมื่อไหร่ก็เป็นไม่ใช่เรื่องแปลกนะร่างเนี้ย เห็นตัวไหนก็เมตตาไปหมดแกนี่ สุดท้ายก็กลายเป็นภัยร้ายผมนะเออนี่ ดูครับเมตตาขนาดไหนเวลามนุษย์ยิงนี่อุลตร้าแมนเอาตัวไปบังผมนะแล้วก็เลือดแล้วก็ลด แต่ไม่ยิงสัตว์ประหลาดเออ มาอีกนิดนึงผมจังหวะนี้ต้องมาแล้ว กลายเป็นคนเสียสละ เอาละ finish ถึงเวลาปิดฉากแกแล้ว จงหายไปซะ อืม แสงคุณธรรมของพุทธะ <laughs> เอาละส่งเราไป แสงแห่งคุณธรรมผมนะ โอ้โหมี frame rate ตกด้วย เออ อ่าเรียบร้อยผมนะเปลี่ยนสไตล์
怪獣を自然な姿に戻し、おとなしくさせる。
กลับไปเป็นโกโมล่าเหมือนเดิมแล้วผม ไปนู่นแล้ว
これがコスモスの優しさか。
หลังจากที่กระทืบเราตายประมาณ สามสี่ ครั้งเออ โคตรเก่งเลย เอาดีไป <laughs> มาก็ได้ตัวของ เอ็ก โกโมล่ามาผมนะโดนไปสักสอง skill อะเจ็บ เอฟ เอฟ เลย ต่อไปก็ episode ที่เจ็ดนะผม episode ที่เจ็ดอยู่ไหนเอ่ย เอาหก แล้วเจ็ดไปไหนล่ะ นี่แปดแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อเจ็ดอยู่ตรงนี้ผมนะเออผมว่าเจ็ดมันหายไปไหน โอเคผมนะวันนี้ก็มาแบบสองตัวแล้วกันนะเพราะรอบนี้น่าจะไหวอยู่ไป
最強の幻影。
episode ที่เจ็ดผมไม่รู้ว่าเจอกับตัวอะไรนะ อ่า นักข่าวก็ยังทำข่าวเหมือนเดิมผมนะ โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
怪獣復活のサイクルが早くなってきたということだろう。元を立たなきゃダメか。
ขาโคตรใหญ่เลยใครวะเนี่ย อุลตร้าแมนไกย่าผม เฮ้ยย่าปล่อยพลัง สอบให้
能力は以前と変わらないようだな。
ไอ้หมอนี่มันมีมิติอยู่ไง
頼むぞ、ガイア。
ไกย่าเห็นกับเวอร์นะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ปล่อยพลังไปไม่ไม่ได้ผล มาโอ้โหเมื่อกี้ดูตัวจะใหญ่ตอนนี้ตัวเท่ากันเฉยเลย อุลตร้าแมนไกย่าผม โอ้โดนซ้อมอีกกระทืบเลย ใช้พลังชั่วชั่วโอ้โห <laughs> พลังไม่ได้ผลนะผมก็ใช้ให้ดูอีกทีนึงไงว่าไม่ได้ผลจริงๆ คือตกมาของเราอุลตร้าแมนไกย่าแปลงร่างไม่ได้ โอ้ยต้องจับละ นี่แน่แก หมุนความสว่างเป็นหนึ่งจังหวะ เอาสิเอาสิ ย่าอุลตร้าแมนไซย่าควงสว่างเออ เอาละตีได้แล้วผม ไก่อามาผมนะ ข้าคือไก่อา
これで一安心だな。
ดีมาก ช่วยกันเลย
この二人のコンビにはどんな怪獣も勝てん。
เอาไก่อาทำไมตาสีม่วงครับ เพื่อฟันหลังหนึ่งจังหวะ แกทำอะไรอ่ะ ไก่อาบอกแกทำอะไร อุลตร้าแมนอากูผมนะเออ <laughs> มุมเดินไก่อาเฉยเลยงง <laughs> เอออากู อากูตาสีม่วง อุลตร้าแมนอากูนี่มันซ้อมอย่างเดียวนะฮะ มาดิ เฮ้ยชุบเฮ้ย ฟุตเวิร์กมันดีฮะ โอ้โหโอ้โหทักษะมันสูงมาก เก่งเลย เก่งเลยแก เชื่อ เฮ้ยย่อบล็อกสิวะ ย่า เออ เอ้ย เยอะกว่าเราอีกครับผม มาดิหนึ่งจังหวะ มีดาบด้วยฮะ เอ้ยย่าจังหวะแรกของผมนะสตันเฉยเลย <coughs> ขัดจังหวะได้ผม มาดิ เออเตะหน้าผม จังหวะมาเหมือนกันผม เตะไว้ก่อน ดูภาพไม่ใช่เรื่อง เข้าหลังเข้าหลัง เข้าหลังดีมาก ทุบมัน อือหือ เตะก้านคอ <laughs> เอ้ยย่าจับคออีกทีนึง โอ้โหติดได้แค่สองทีเอง บาฮารุพัด บาฮารุพัดอีกทีนึงเออ เออ สวยงาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า <laughs> เก็บไปละ เอา skill ไปหนึ่งจังหวะ นี่ รวมพลัง อ๋อเปลี่ยนสีเฉย โอ้โหร่างใหม่ กล้ามใหญ่กว่าเดิม เยอะอืมตัวโคตรใหญ่ผมนะ ดูพลังของฉัน สู้เขาให้หนึ่งที่ โอ้โหลดอย่างน้ำเรานะ มันไม่ลดเลยเหรอวะสู้อืมสู้ตั้งนานแกไม่ลดเลยเหรอ เออ ผมรู้ว่ามันเป็น skill ไว้ มาขอทุบหน่อยสิ ตัวโคตรใหญ่นะครับอุลตร้าแมนตัวนี้ ไก่ย่าในร่างที่มีพลังของไอกูน ย่า เตะล่างอุลตร้าแมน สวย บล็อกเลย เออ เอออย่า ชัว ชัว โอ้ no finish แล้วฝั่งโน้น ใครยังไม่ใช้ฮะ finish แล้วก็ยังไงล่ะอุลตร้าแมนชั้นซับเอ็กแล้วเรียบร้อยกู โอ้โห กะว่าจะใช้ skill สองปราบนะ แต่ว่าไอ้หมอนี่มันบล็อกได้ไง อากูผมนะ ตาสีม่วงปล่อยพลัง เอื้อ เรียบร้อย มีกล้ามก็ช่วยอะไรไม่ได้ผมนะจังหวะนี้ อือหือ เออ แข็งแกร่งเหลือเกิน แกจงตายซะเถอะ สั่วเขาให้หนึ่งจังหวะโอ้โห ตกใจผมนะ อากูตัวจริงมาแล้วผม
ひょっとして最初のアグルはブルトンの作った幻影か。だとすれば今現れたのが本物のアグルだ。ブルトンはガイアの記憶からアグルの幻影を作り出したに違いない。
แกเป็นใครกัน ทรยศแห่งแสงนะสองคน อากูกับอากูปะทะกันผม เข้ามาสิ เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยอันนี้ มา เฮ้ย โอ้โหฉันโดนเตะ คอมโบอย่างไวมากไม่ได้ทันตั้งตัวผม แล้วยังไงล่ะอุลตร้าแมนอากูใช้ดาบแล้ว โอ้โหเตะอีกแล้ว เก่งนักหรือไงเฮ้ยจ้อ อือทำไมกูฉันซัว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  หืมเป็นไงล่ะ ซัวเขาให้หนึ่งจังหวะโอเครู้เรื่อง เฮ้ย ซั่วเออ เอาสิวะเออ โอ้โห อีกจังหวะนึงผมได้เดี๋ยวผมผมคอจังหวะ ผมรู้ตัวแมนตัวนี้ใช้ไงละ อือขอสักทีด้วยวะคอมโบเนี่ย สวย สวย ไม่โดนครับ <coughs> ยังขาดจังหวะไม่ได้อยู่ ของจริง เฮ้ย ของจริง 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 ของจริงโอ้โหไม่โดนจังหวะสุดท้าย <laughs> ถ้าโดนจะเป็นยังไงเนี่ย ปัดเป็นหนึ่งที โอ้โห ก็กดแล้วนะ ไม่โดนอีกเหรอ ดูนะกูขอสักทีเดี๋ยววะ <laughs> ยังไม่ได้คอมโบเลยอะ เออบล็อกไหม ดาบนี่มันบล็อกได้ฮะแล้ว อืม ไม่ได้อีกขออีกสักนิดนึง ผมไม่ได้ละ เฮ้ย แล้วยังไงล่ะแกอย่ามาดวลดาบกับฉัน แกสินะ บังอาจใช้ท่านี้กับ เอ่อกายา ก็รับคืนไปเลยละกัน พลังขึ้นเต่าผมนะ <laughs> เออ เก่งเกิน เอาละตัดฉากมาที่เจ้าหมอนี่อยู่นะ เฮ้ย
ガイアを自分の体内に引きずり込む気だな。
ขนาดมีกล้ามนะยังโดนดูด แต่อุลตร้าแมนสู้นี่ไม่เป็นไรเออ โอ้โหผมนี่คือด้านในของเจ้าสัตว์ประหลาดตรงเมื่อกี้นะ นี่บอตันนะครับผมสัตว์ประหลาดบอตัน ย่า เฮ้ยย่า โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง ผมได้ skill มาละ มาดิ โอ้ใช้ยากนะ skill ใช้ยากเหมือนกันเนี่ย ดนตรีของเพลงประกอบเอ่อเพลงเปิดของกายานะ ใช่ไหม <laughs> คือจะเข้าไปบุกไง โอ้ยใช้ยากนะเนี่ย สวย สวยสวยโอ้จอยสามไม่ได้ สวย สวยสวยสวยโอ้โหไม่ติด ผู้คนอาจจะเวียนหัวผมนะด่านนี้มันโหดจริงๆ สวยสวยสวยโอ้โหไม่ติด สวย สวยสวยสวยโอ้โห เจ้าสุดท้ายไม่ได้อ่ะ โอ้โหเร็วไป กำลังตี combo แบบเพลินๆอ่ะเออ เก็บ combo ครับผม เออ เอาโดน skill ซะก่อน อย่า โดดอีกแล้ว เดี๋ยวลองใช้พลังปาก skill นี้ออกผมนะ ใช้พลังฝ่าไปเลย ใช้พลังฝ่า ได้ไหม ไม่ได้ ก็ได้อยู่ คือถ้าเราขยับเมื่อกี้มันจะติดสายฟ้าเหมือนให้เราโดนไงเออ ก็เลยลองใช้พลังฝ่าดูผมนะมันได้ไหม มา มามา โอ้โหเร็วไปเหรอ เฮ้ยเร็วเข้าลุกขึ้น กระยา มามามา มาโอ้โหไม่โดน จังหวะสุดท้ายนี่ยากมากเลยนะมา <laughs> รอบหนึ่ง มา มามา มาเรียบร้อยติดแล้วโอ้โห finish ท่าสุดยอดผม นี่ไง จงดูลำแสงที่ออกจากฝ่ามือของฉัน บับให้ เว็บโอ้โห โคตรเท่เลยดึงลำแสงออกจากมิติ ไง โอ้โหแมนกายาโคตรเท่เลยครับ อาครูบอกยืนเหนืออยู่คนเดียว มึงไปไหนกันวะ <laughs> ปะเออ เสร็จนานละ กลับกันเถอะ โอ้โหอันนี้เจ๋งไง นี่ได้ดีผมนะโอเค เอาละต่อไปก็จะเป็น episode ที่แปดนะผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมนะนี่ก็ยี่สิบห้านาทีผมนะขออนุญาตตัดก่อนผมนะก็ขอบคุณคนครับที่ดูมาถึงตอนนี้ผมนะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี